มาติดตาม Big War ผ่านโลกกันค่ะ สหรัฐระส่ำ GenZ เบื่อผู้นำห่วย โพลมะกันแฉไบเดน คะแนนคนนิยมหนุ่มสาวดิ่งสุด สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แย่กว่าสมัยทรัมป์
มะม่วงกวนขนาด หนึ่งร้อย กรัม ผลิตจากสายพันธุ์มะม่วงแก้ว มะม่วงโชคอนันต์ มะม่วงน้ำดอกไม้ที่มีความหอมหวาน และรสชาติที่ดีเยี่ยม โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ ซื้อมะม่วงกวนขนาด หนึ่งร้อย กรัม สาม กล่องในราคาเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท
วิกฤตสงครามยูเครนที่ขยายวงอย่างชัดเจน ถึงความขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจเก่าอย่างสหรัฐและพันธมิตรตะวันตกกับรัสเซียและพันธมิตรตะวันออก มีแนวโน้มตึงเครียดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่ปัญหาภายในประเทศของสหรัฐอเมริกาก็ประทุขึ้นในหลายด้าน ทั้งเงินเฟ้อกระฉูด หนี้สาธารณะล้นหลาม หนี้ครัวเรือนพุ่ง การเมืองภายในระหว่างสองพรรคใหญ่ ยิ่งใกล้เลือกตั้งกลางเทอมยิ่งระอุเดือดที่น่าตกใจสำหรับประธานาธิบดีโจไบเดนและพรรคเดโมแครตคือโพลสื่อมะกันแฉรัวๆว่าคะแนนนิยมผู้นำดิ่งลงอย่างน่าใจหายในทุกครั้งที่ทำโพลล่าสุดแม้แต่คนหนุ่มสาว GenZ ที่เคยสนับสนุนไบเดนก็ถอดใจส่ายหน้ากับผู้นำคนโปรดที่ล้มเหลวในทุกด้าน วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น รายงานการสำรวจคะแนนนิยมผู้นำสหรัฐประธานาธิบดีโจไบเดนล่าสุดในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปรียบเทียบกับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถือได้ว่าคะแนนต่ำสุดในฐานะประธานาธิบดีสหรัฐก่อเสียงฮือฮาในหมู่นักการเมืองสหรัฐมาก นอกจากนี้คนหนุ่มสาววัย GenZ ซึ่งเคยมีคะแนนสนับสนุนประธานาธิบดีโจไบเดนกลับสนับสนุนน้อยลงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน การค้นพบที่น่าตกใจนี้เกิดจากการวิเคราะห์ของกาอัฟเกี่ยวกับการสำรวจความคิดเห็นที่ครอบคลุมต่อผลงานของประธานาธิบดีโจไบเดนที่เผยแพร่ในสัปดาห์นี้ ในช่วงแรกๆของการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของไบเดนตั้งแต่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมาชิก GenZ ที่เป็นผู้ใหญ่โดยเฉลี่ย หก ใน สิบ คน ซึ่งเกิดระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง สองพันสี่ สนับสนุนไบเดนมาก แต่คะแนนนิยมในช่วงเวลาตั้งแต่กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวเลขดังกล่าวกลับลดลงเหลือเพียง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ย ในบรรดาคนรุ่นมิลเลนเนียนซึ่งเกิดระหว่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง สองพัน ห้าร้อยสามสิบเก้า ก็เช่นเดียวกัน คะแนนนิยมของไบเดนในกลุ่มนั้นอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เทียบกับ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเดือนมีนาคมและลดลงมาเหลือ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเร็วๆนี้ ที่น่าสนใจคือการสูญเสียความมั่นใจในหมู่คนสูงอายุ ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น คะแนนความนิยมของไบเดนในกลุ่ม Baby Boomer ซึ่งเกิดระหว่างปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ด ลดลงเพียง เจ็ด คะแนน ในบรรดาคนสูงวัยที่เกิดก่อนปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า คะแนนนิยมของเขาไม่เปลี่ยนแปลง นั่นหมายถึงในหมู่คนสูงวัยที่นิยมเดโมแครตและลงคะแนนให้ไบเดนอย่างไม่เปลี่ยนใจ ขณะที่คนหนุ่มสาวเมินหนีแล้ว และก็เป็นเช่นนี้เพราะคนอเมริกันที่อายุน้อย เคยมีทัศนคติเชิงบวกเกี่ยวกับไบเดนในช่วงเริ่มต้นตำแหน่งประธานาธิบดีมากกว่า คนอเมริกันที่มีอายุมากกว่า ซึ่งส่วนใหญ่นิยมอดีตประธานาธิบดีทรัมป์จึงมีที่ว่างให้ลมมากขึ้น ในเวลาเดียวกันการสำรวจอื่นๆ ก็เป็นที่ชัดเจนว่ามีความกระตือรือร้นสำหรับไบเดนลดลงอย่างมากในหมู่ชาวอเมริกันที่อายุน้อย ผลสำรวจของ Quinnipiac ที่เผยแพร่ในสัปดาห์นี้แสดงให้เห็นว่ามีเพียง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่มีอายุระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบสี่ ปี บอกว่าพวกเขาเห็นด้วยกับผลงานของประธานาธิบดีไบเดน ขณะที่ไม่เห็นด้วยถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ความนิยมในตัวประธานาธิบดีไบเดนของคนหนุ่มสาวชาวอเมริกันที่ลดลงอย่างรวดเร็วเนื่องจากคนหนุ่มสาวคาดหวังจากประธานาธิบดีไบเดนสูงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการรับมือกับโควิด สิบเก้า และการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ แต่สิ่งที่พวกเขาได้รับจริงนั้นแตกต่างอย่างชัดเจน คือประธานาธิบดีไบเดนและทีมงานบริหารล้มเหลว ทั้งการระบาดของโรคและเศรษฐกิจ เจฟฟรีย์ โจนส์แห่ง Gallup ตั้งข้อสังเกตว่าในฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนื่องจากกรณีของการระบาดโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน ไบเดนก็สูญเสียการสนับสนุนที่สำคัญในกลุ่ม Generation Z Millennium และ Generation X คือคะแนนนิยมลดลง เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ล่าสุดปัญหาเศรษฐกิจรุมเร้า คะแนนความนิยมก็ลดต่ำสุดยิ่งกว่าสมัยประธานาธิบดีทรัมป์ด้วย นี่เป็นอีกเหตุผลที่พรรคเดโมแครตต้องกังวลเกี่ยวกับการเลือกตั้งกลางภาค ท่ามกลางแรงเหยียดหยันจากพรรครีพับลิกัน ถึงขนาดทำโพลของพรรคสะท้อนว่าคนอเมริกันมองว่าโจไบเดนอันตรายกว่าวลาดิเมียร์ปูติน โพลใหม่แสดงให้เห็นว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งของพรรครีพับลิกัน เชื่อว่าโลกจะน่าอยู่ขึ้นหากไม่มีประธานาธิบดีไบเดนแห่งสหรัฐ มากกว่าไม่มีผู้นำของรัสเซีย ผลสำรวจของ Morning Consult ที่เผยแพร่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ในบรรดาผู้มีสิทธิเลือกตั้งของพรรครีพับลิกัน แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสอบถามกล่าวว่าประธานาธิบดีโจไบเดนแย่กว่าประธานาธิบดีปูติน แต่แน่นอนในการสำรวจความคิดเห็นโดยรวมของสหรัฐ ปูตินยังเป็นตัวร้ายชั้นนำมากกว่าคิมจองอึนที่ เจ็ดสิบ แปดเปอร์เซ็นต์ สีจิ้นผิงของจีนอยู่ที่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามด้วยโจไบเดนที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อิบราฮิม ไรซีของอิหร่าน สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และโมฮัมหมัดบินซัลมานของซาอุดิอาระเบียอยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพียง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสอบถามกล่าวว่าโลกจะน่าอยู่ขึ้น หากไม่มีประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครนดำรงตำแหน่ง
เอ้าวันนี้ครับมีของดีมาแนะนำให้คุณผู้ชมนะฮะเป็นน้ำมัลเบอรี่ครับผมนี่โอ้โหน้ำมัลเบอรี่นะฮะอันนี้บอกได้เลยว่าเป็นน้ำมัลเบอรี่หรือว่าลูกหม่อนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและรับประกันคุณภาพนะฮะเพราะว่าผ่านการพาสเจอร์ไรส์มาเป็นอย่างดีนะครับซึ่งมัลเบอรี่เนี่ยนะฮะโอ้โหสรรพคุณเยอะแยะมากมายช่วยบำรุงสายตาแล้วก็ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายด้วยที่สำคัญวิตามินซีสูงมากๆเลยแหละครับคุณภาพครับเต็มขวดอย่างแน่นอนครับผมนะฮะอ้าวนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เชื่อว่าเฮ้ยรสชาติมันจะสดชื่นจริงหรือเปล่ารสชาติมันจะดีจริงหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ฮะมาชิมให้ดูกันแบบสดๆเลยครับผมนี่นะฮะโอ้โหรินใส่น้ำแข็งแบบนี้นะสดชื่นชื่นใจช่วงนี้หน้าร้อนฮะกินเย็นๆแบบนี้โอ้โหรับประกันชื่นใจแน่นอนครับอือหืออร่อยจริงครับบอกได้เลยกลิ่นมัลเบอรี่ลูกหม่อนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โหขออีกสักจิบหนึ่งแล้วกันฮะ สดชื่นจริงๆครับคุณผู้ชมครับน้ำมัลเบอรี่ห้าร้อยมิลลิลิตรโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ซื้อสองขวดในราคาเพียงสามร้อยสามสิบเก้าบาทจากปกติราคาสามร้อยสี่สิบบาทแถมส่งฟรีไปเลย